ฮ่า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  เห็นในมือผมไหมฮะ นี่เป็นปืน อ่ะตอนนี้ผมเชื่อมต่อคีย์บอร์ดอยู่ ไม่รู้ว่าทำไมแอปนี้มันใช้ได้แต่แอปอื่นใช้ไม่ได้เลยนะ Roblox อะ WSD ไม่ได้เลย อันนี้ WSD ได้นะครับ สวัสดีเจ้าหนู ชอบไหม ชอบนะ ชอบนะ ผมอยากได้สิ่งนี้มานานมาก นี่เอาไหมเอาไหมเอาไหม ยิงทั่วบ้าน เดี๋ยว spawn มันหลายๆอันดีกว่า <laughs> มันต้องกด spawn นะฮะ มาเจ้าหนู คลิกขวา อ๋อเพื่อวาง มา เฮ้ย มานี่ นี่ รับไป เฮ้ย เอามาดิ ตู้เย็นหาย เอ้ย ขวดน้ำหาย เอ้ย ขวดนม กินซะ มานี่ พาไปเปลี่ยนก่อนที่จะพาไปเปลี่ยน วางก่อน ไม่ต้องร้อง อุปกรณ์ใหม่ อุปกรณ์ใหม่ ไม่ร้อง ไม่ร้อง ไม่ร้องนะ ไม่ร้อง อือฮึ ไม่ร้องก็ดีละ อันนี้ต้องปรับเมาส์เร็วสุดเลยอะแป๊บนึง เนี่ยฮะ ปรับเมาส์เร็วสุดเลย ไม่งั้นต้องลากยาว กางเกงในปึ๊บ นี่ อ่าฮะ มีปืนอยู่ กลัวไหมล่ะเจ้าหนู เนี่ย โอเค เจ้าหนูมา แต่ได้มันหยิบไปสองอันไม่ได้ อือฮึ เออมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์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 เฮ้ย เมาส์เมาส์ เมาส์ล่ะอ๋อนี่ไง เนี่ยเมาส์ชอบหาย ไม่รู้เป็นไร เพราะตอนนี้ใช้คีย์บอร์ดอยู่ มานี่ ชอบชอบ ชอบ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  ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหม ชอบดีนัก ชอบดีนัก เอาไหมล่ะ เออ เดี๋ยวมาหยิบ วางไว้ เออ มีอะไรผิดพลาด โอเค หยิบตุ๊กตาแมว วาง เดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมดที่สองกันอีกรอบหนึ่ง อือฮึ โอเค ข้ามไปเลยแล้วกัน เฮ้ย ไม่รู้สึกตัวได้ไงอ่ะ เออ ไม่กวนแล้วก็ได้ เอาเปิดไม่ได้ นี่แน่ <coughs> เขาเรียกว่ากวน กวนเกมกอมกอมกอมโอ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 ขึ้นไปบนห้องไป ขึ้นไปบนห้องตัวเอง เข้าใจไหม <coughs> ขึ้นไปบนห้องตัวเอง ขึ้นไปบนห้องตัวเอง อ่ะก็ได้ เดี๋ยวก่อน เอาปืนไปวางก่อน สปอนมาอีกได้ไหมปืน ลองสปอนอีกดิ เดี๋ยวก่อน ต้องพอดเกม เออได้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 โอ้โห เออ เอาไปในห้องครัวด้วย สักสองอัน สักสองอัน ปิด อันนี้ ห้องน้ำ ห้องนี้ ห้องน้ำ เออ เข้าไป เข้าไป ดีมาก แล้วก็ห้องนั่งเล่นอีกเพียบ ขาดห้องอะไรอีก เนี่ย มาได้ยังไง เอา <laughs> ต้องสปอนใหม่ ต้องเปิดโปรแกรมใหม่อีก โอ้ รำคาญ แป๊บนึง เออ น่าจะพอนะ พอเนาะ พอเนาะเจ้าหนู ชอบ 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 แป๊บนึง ชอบ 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 อยากเห็นตอนที่ตาแดง เห็นไหม อยากเห็นตอนที่ตาแดง อยากเห็นตอนที่ตาแดง ไม่ต้องร้อง เออ หยุด แป๊บหนึ่ง เอาปืนไปไว้ เออ นี่นี่นี่เพียบเลย ไป อ่ะ ระบบส่งของ มานี่ มานี่ ก็บอกให้มานี่ ไม่ใช่หยิบปืน หยิบน้อง เออ โอเค แล้วก็ขวดนม การปิด แล้วก็หยิบแก้ว หาขวด เดี๋ยวก่อน เออ นี่เป็นสิ่งยืนยันว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหมเจ้าหนู เจ้าหนูหายไปแต่เรามีปือปออือนอนะ เรามีปออือนอนะ เราสามารถปลุกได้ เอาไว้หน้าห้องอันหนึ่ง ดูทีวีที่โซฟาจะมีคนมาส่งของจำได้ ไหนใครส่งของ ไหนใครส่งของ อะไร มาส่งทำไม มาส่งทำไม ไม่หิว แป๊บนึง ทำอะไร ร้องอะไรนักหนาก็ไม่รู้ โอ้หยุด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  ออกจากห้องแล้วปิดประตูไม่ออกอะวางไว้ก่อน หาอะไรกิน แล้วก็ใส่แตงกวาดอง สุขภาพ จะได้ดี แล้วก็ปิด เตรียม ไหนอะไร ปีศาจใช่ไหม ไหนปีศาจ ออกมาให้เห็นสิ อะไร ให้อาหารได้ หยิบขวดนมก่อน หยิบปุ๊บหัน เอาปืนหายอีกโอ้ ช่าง หยุดหยุดไม่ร้อง ไม่ร้อง อันนี้เขา เปลี่ยนน้อง ไม่กลัว บอกกลัวเข้าใจไหม เอาปืนหายเอาแป๊บนึงเอาปืนหายไม่ช่าง ไม่ต้องมาโดนตัวเลย หยุด แป๊บหนึ่ง ปอนก่อน ใครร้องไห้ เหวี่ยงไปก่อน เราหยิบปืน ขึ้นไปชั้นสอง ไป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  ไปดิ เฮ้ย เฮ้ยกำแพง กำแพง กำแพง ได้กำแพง โอ้ฉาก นี้หยิบปืนมาไม่ได้ หวัดดีหวัดดี ไม่ต้องมาทำอย่างนั้นเลย อุตส่าห์เลี้ยงดู นี่ยิ้มนะเห็นไหม อ่ะ ยิ้มซะ ดีมาก เจ้าแกะ
Just one more thing. Just one more said the prince. Said the prince.
ปึ๊บ นี่ อ้าวร้องไห้ ร้องไห้ งอมงอมงอมแสดงว่าฉากนี้มันซ้อนกันใช่ไหมเนี่ย
Good night. Good night.
Good night.